ได้ขาสิ้นศอกสิ้นสอดไล่มาได้หนิถ้าบ่สุกหมักหนิถ้าบะสุกหมักบ่เอาขาดองกระไรอือพี่น้องเอ้ยทางเข้าบ้านบะสุกตอนนี้บะแก้วมาหัดทางเข้าบ้านบะสุกเด้อพี่น้องเอ้ยทางบ้านบะแก้ว่ยอยู่ทางนั้นเนาะบะเกลี่ยขี่รถขึ้นมาประมาณห้ากิโลพี่น้องแล้วก็จะมาทางแวะเข้าบ้านบะสุกเมนี่อ๋อกับทางใต้สบายดีพี่น้องบัสุกูทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบ่ออับส่องเบาแก้วเพื่อก่าพี่น้องวันนี้เบาแก้วจะเดินทางไปหาเบาซุกเดิน้องเด้อเดินทางไปหาเบาซุกอยู่เฮือนพี่น้องบูเบาซุกที่อยู่หรือบ่อเนาะไปทีทันัดเบาซุกจำพี่น้องเลยเดี๋ยวเราไปติดตามมาเบิ่งรับส้มน้ำกันพี่น้องว่าทางบ้านเบาซุกที่เป็นตัวไหนเบาแก้วจะถือบ้านเบาซุกบ่อเนาะทุกคนเนาะไปเดินทางพกันเลยทุกคนเลยนี่มารถคูใจคือเก่าพี่น้องไปพี่น้องเลยแต่ก็นอกกันพูนพุนไรอะไรพี่น้อง

哪个班？几班？

kiếp nhoi gặp sao bạc không? Giảm ngay anh lấy đi nào. Cái gì mỏ nó lướt bạn bảo súc. Vận hành cái mấy anh bạn bảo súc tiếp nào. nó cả nó tụi con nó. À, nó Tên này bảo kẹo cái đấy mà hoa, thang khảo bạn bao xúc cái đấy toàn được. Anh à đây. Bạn đông mỏ nó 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 bạn vận thăng à, bạn bạn vận vận thăng thấp đi đâu ấy? Bảo, bảo thiết ตอนนี้มาหอดบ้านเบาซุกเลยพี่น้องแต่ว่าตอนนี้บอบแก้วมาจักขื่นเบาซุกพี่น้องเลยเดี๋ยวสิโทรให้สาวตากล่องเพื่อนก่อนว่าเพื่อนเบาซุกอยู่ไหให้สาวตากล่องมาหับเอาหน่อยพี่น้องให้เพื่อนมาหับเอาแต่ว่าบอบแก้วมาจักขื่นอันนี้บอบแก้วไปบดถือพี่น้องบ้านเพื่อนไปย้ายตู้อยู่พี่น้องเลยตอนนี้บอบแก้วมาหอดแล้วพี่น้องบ้านเพื่อนแต่มาจักขื่นมาจักสิเขียเดี๋ยวสิโทรให้สาวตากล่องมาหับเอาก่อนพี่น้องเลยทำหนึ่งเด้อพี่น้อง แก้กวก็โทษแล้วเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตาเต่าตะกรงมา้ารับก็เลยว่ามาล่างรถก่อนสักหน่อยพี่น้องนี่ล่างมือนะไม่เป่นล่างรถพี่น้องเลยว่าตาเต่าตะกรงบนมาออกมาครับแล้วบอกแก่คนงานล่างมือกันได้พี่น้อง หักเด้อพี่น้องลาำรถลาเนี้ยกระลุกนี่เลยนี่ต้นนี่เลยนี่แบบเลง่ายเลยพี่น้องต้นขามไปนี่ก็นับเครื่องจับคล้องก็สะดวกพี่น้องเลยน้ำไร้ไฟสว่างบ้านเบาชุกพี่น้องอ่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้บบาแก้วกระติราเสาตะกองพี่น้องเดินมาท่านออกมาหับอยู่โทรไปแหลกพันวาเจ๊น้อยเจ๊น้อยพนวาพี่น้องเลยท่านยานกับบุคอยโอเคประเดี๋ยวไปติดตามรับช่มมือในการพี่น้องกับเพื่อนเจี๋ยงมาหับตอนใด vườn vì nó cũng mát đâu Sao ta còn vườn mát là vườn Quay đi Quay đi Ồ, là báo dụng này ừ, họ tới đốt là vì đồng ơi nè Tốt làng mưa cái chất lẹo là bay ừ. bay Năm năm Sao ta còn năm tháng với gần báo dụng thì เรไปองเด้อยมากี่บาทห้วงมอดบานวัดธนับเไปองเด้อเ้านุ่มซีกุ๊บประมาณนี้ลไปองบอ บาสุกอันน pues ี đi, uh ้บ่เออนั่งบักใหญ่ไหมเนาะอยู่เงื่อนอยู่บ่เด้หนิเออผู้คนเอาี่น้องเงื่อนบาสุกบาสุกบาสุกเอ้ยบาสุกเอ้ยอยู่เด้อพี่น้องอยู่อยู่สบายดีบาสุกเอ้ยส่วนพักบนพภูน้ำพี่น้อง นี่เบิ้งสวนตันเด้อบาสุกพักกนปูกิเลนอพักธรรมศาสตร์ได้นี่แตมง่ามงะไปองเลยเือนักใหินเินบาสุกเพนโอ้กรบทบเนยวนแทแล้วนี่นี่นี่บอลมันมักถ่ายนี่เออมองเสาตะกอมมักมไ่เห็นบอลนี่เออสาดีบาสุก ก็ใช่ผ uh, uh, wow. ุดซาวผุดผ so so an ่าผ่าผุดซาวเออก่อจะผาไห้าผาวแล้วนี่มาหาแต่รดน้จั๊เื่อขอนก็เลยนั่งทาอยู่เนาะออกฝนให้ซาวตะก่องไปหับาวตะก่องจะไปหับอยอยู่พูนอยู่กนเนาะออกเมันครัวพนลางมือตัวแยางเบนหามอนั้นแหละอวาทาใ่ไปหามอนโอ้ยอยู่แล้วในเมืองน่นะแล้วไปบ่เล สา,ามงามไปกีฬาจะเหนนิสตาภาพเขาไปหา,า,ปหาโอ้โหนะข่อยพาไปบุพิพวังหรือท่ามที่ซาตะก,กองซาตะกงก,กม่เคยเห็นงามขวานไข่ออดอกเอือจะว่าซาตะก,กองงามบ่อีน่ายนี่ไม่ยังได้ติด <c oughs> แขวนไปสิไปบ้าอะไรงามปะไรผู้ชายโอ้ไปพอ งามเ็ยังไ่อยู่ดอกจแไปคลิ่งงามงามงามแตงโตแล้วเราบ่นีนฮะโอ้ยนายนว่าบริษัทปารินน้ผ้สาวอลออยนะฮ่องเออครบสุดแล้วเนาะเออื่อยเบาสุกเสือยหนายนีบ่นเสืยงงามไซ้์ทางนาน้างบ้งนี้เออดใจลใส่เลยบริษัทเลยิปารนน้ำผ้สาวนี่มัแมนบ่เตะเชื้อนี่มาผึ้สาวมันแนเออเขาจะผลน่ไปแมนบ่ไป ไปแล้วเดินท่ากันเดินถ่ามันสิบัวสู้ไอ้บัว่าเอ้ยบัวสวยดอกโอ้ยตอนนี้จังโม่งตอนอน well. oh, Entonces, humano, i i. Parfois, Loki, boy, ี้กำลังเกาโม่งเหมือนบ่วแปะเกาโม่งแล้วอุ้บ่หอดพอดีใช่ไหมซองโม่งพอดีวิกินข้าวเพชรอทุกคนเลยกินข้าวเพชรเนาะทุกคนเนาะไปทุกคนเลยนี่ก็มาหอดบ้านบ่าวซุกแล้วพี่น้องมาหอดจอดทึงแล้วเด้อบ้านเพป็นน้ำผู้เาวมื้อนี้เราว่านักเศร้าปะมาแต่บ้านเพล่นมาสู่เอาเพิ่นนี่บ่จักทางเขาเฮือนก็เลยให้ราวตากล้องบนนิพาไปไปไปหบข่อย เามังต่งตเออแต่งตาเาลใเออบตกใจบตกใจมืนี้แ้บอกแก่สิาไปหาางามเด้อโอ้โหไปทุกคนยเดินทางก่อนบนี้